เมื่อครั้งกาลก่อน ผืนป่าไม่ได้เป็นเพียงแค่พื้นที่ป่าไม้ที่เราเห็นในทุกวันนี้ แต่เป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่และลี้ลับ ป่าในอดีต คือมหาอำนาจอันน่าเกรงขามที่ปกคลุมผืนดินเอาไว้ด้วยความอุดมสมบูรณ์ และความน่าสะพรึงกลัวไปพร้อมๆกัน ในยุคที่ผืนป่าอุดมสมบูรณ์ ป่าไม้ทอดเงาเป็นร่มครึ้มเนรู้จบ ต้นไม้ใหญ่ที่สูงเสียดฟ้าขึ้นเบียดกันจนแสงตะวันส่องลงมาได้เพียงรำไร อากาศในป่าชื้นและอับทึบ กลิ่นดินและพืชพันธุ์ชวนให้รู้สึกราวกับได้ย้อนกลับสู่ยุคดึกดำบรรพ์พงไพรเต็มไปด้วยเสียงร้องของเหล่าสัตว์ป่าที่คลุกเคล้ากันจนแยกไม่ออกว่าเสียงใดเป็นเสียงใด สัตว์เล็กวิ่งซุกซ่อนตามพุ่มไม้รกทึบ ส่วนสัตว์ใหญ่ก็ออกหากินอย่างเงียบเชียบ รอจังหวะที่จะจู่โจม ยิ่งยามที่ฝนตกสรรพชีวิตในป่าก็ยิ่งกลับมามีชีวิตชีวา สายฝนในสมัยนั้นไม่ได้เป็นเพียงน้ำที่ตกลงมาจากฟ้า แต่เป็นสายใยแห่งชีวิตที่เชื่อมโยงทุกสิ่งในป่าเข้าด้วยกัน เมื่อสายฝนโปรยปลายลงมาสู่พื้นดินที่แห้งผาก กลิ่นไอของดินชื้นก็ลอยขึ้นมาในอากาศ กลิ่นเฉพาะตัวที่หอมละมุน ชวนให้รู้สึกสดชื่นและมีชีวิตชีวา พืชพันธุ์ทั้งหลายต่างดูดซับเอาหยาดน้ำฝนอย่างกระหาย และในชั่วข้ามคืนก็มีเห็ดป่าสีสันแปลกตาผุดขึ้นเป็นดอกเล็กดอกน้อยอยู่ทั่วพื้นป่า เป็นสัญญาณแห่งความอุดมสมบูรณ์ที่ป่ามอบให้ผู้ที่รู้จักแสวงหา ภัยร้ายและรอยล้อเกวียน แต่ในความอุดมสมบูรณ์ก็มีอันตรายแฝงอยู่ทุกย่างก้าว ป่าในสมัยก่อนเป็นดินแดนที่มนุษย์ยังเข้าไม่ถึงได้โดยง่าย นอกจากสัตว์ร้ายอย่างเสือหรือหมีที่ดุร้าย และยังมีภูตผีปีศาจและสิ่งลี้ลับที่ชาวบ้านเชื่อว่าอาศัยอยู่ในป่าลึก รอยล้อเกวียนที่พอดยาวเข้าไปในป่าไม่ใช่เส้นทางที่สะดวกสบายเหมือนถนนในทุกวันนี้ แต่เป็นเพียงรอยที่เกิดจากการเดินทางของเกวียนที่เต็มไปด้วยความยากลำบาก ต้องฝ่าฟันกับความมืดมิดและอันตรายที่ไม่คาดคิดอยู่ตลอดเวลา รอยล้อเกวียนที่ทอดยาวเป็นเส้นทางเล็กๆอยู่กลางป่า จึงเป็นดั่งเส้นใยแห่งความหวังและความกล้าหาญของผู้คนในยุคโบราณที่ต้องพึ่งพาสิ่งเหล่านี้ในการเดินทางและใช้ชีวิต นักกลางผืนป่าใหญ่ มีหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งชื่อว่าหมู่บ้านภูผา มีบ้านเรือนเพียงยี่สิบกว่าหลังคาเรือนตั้งอยู่เรียงราย ผู้คนที่นี่ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย พึ่งพาธรรมชาติและป่าเขาในการทำมาหากิน แต่ในปีนี้ความแห้งแล้งที่แสนโหดร้ายได้มาเยือนหมู่บ้านภูผา ท้องฟ้าที่เคยอุดมไปด้วยเมฆฝนกลับแห้งเหือดมาแรงเดือน ผืนดินที่เคยชุ่มฉ่ำกลับแตกระแหงจนทำไร่ข้าวไม่ได้ ชาวบ้านไม่มีข้าวกิน ข้าวของที่เก็บไว้ก็เริ่มจะร่อยหรอลงไปทุกที เมื่อวิกฤตมาถึงตาค้อยหมู่ผู้ใหญ่บ้านวัยหกสิบปีที่เปรียบเสมือนเสาหลักของหมู่บ้านจึงเรียกประชุมชาวบ้านทั้งหมด เขาเป็นชายชราที่ยังคงมีดวงตาที่แข็งกร้าวและเต็มไปด้วยปัญญา เขานั่งลงบนแคร่ไม้บางกลางศาลาและมองไปรอบๆตัวเขาเห็นชาวบ้านที่เต็มไปด้วยความกังวลใบหน้าที่แห้งเหี่ยวและสิ้นหวังของคนในหมู่บ้านทำให้เขารู้สึกปวดใจ พี่น้องทุกท่านเสียงของตาค้อยแหบพร่าแต่เต็มไปด้วยความหนักแน่น เราจะปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไปไม่ได้ ข้าวในยุ้งฉางของทุกบ้านเริ่มจะหมดแล้ว เราจะทำยังไงกันดีครับผู้ใหญ่ชายชราคนหนึ่งถามขึ้นด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ เราจะต้องส่งคนออกไปหาข้าวสารที่หมู่บ้านฟ้าใส หมู่บ้านฟ้าใสอยู่ไกลจากที่นี่หลายวัน แต่ที่นั่นมีข้าวปลูกไว้เยอะ แล้วเราจะนำเนื้อสัตว์แห้งและสมุนไพรไปแลกกับเขา แต่เมื่อตาค้อยมองไปรอบๆเขาก็พบว่าชายฉกรรจ์ในหมู่บ้านล้วนแต่มีอายุ ห้าสิบหกสิบ ปีขึ้นไป การเดินทางไกลที่ต้องใช้แรงกายอย่างหนักเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้สำหรับพวกเขา ในที่สุดก็เหลือเพียงชายสามคนเท่านั้นที่จะออกเดินทางได้ คนแรกคือพรานสมชายวัยกลางคนที่ร่างกายยังคงแข็งแรงเขาเป็นที่รู้จักกันดีในเรื่องความชำนาญการล่าสัตว์ในป่าลึกและคุ้นเคยกับอันตรายต่างๆที่แฝงอยู่ในป่าเป็นอย่างดี ส่วนอีกสองคนคือไอ้เขียวกับไอ้บุญชายหนุ่มวัยฉกรรจ์ที่เพิ่งพ้นจากความเป็นเด็กหนุ่ม พวกเขาทั้งสองไม่เคยเดินทางไกลหรือประจนภัยในป่าลึกอย่างพรานสมมาก่อน เมื่อชายทั้งสามคนตัดสินใจที่จะออกเดินทางตาคอยผู้ใหญ่บ้านก็เข้ามาหาพวกเขา ข้ามีสิ่งหนึ่งจะมอบให้เจ้า ตาคอยพูดพร้อมกับยื่นถุงผ้าเล็กๆให้กับพรานสม นี่คือลูกปืนอาคมห้านัดที่ข้าปลุกเสกเอาไว้ ใช้ในยามจำเป็นเท่านั้นและจงจำไว้ว่าในป่าลึกนั้นมีอะไรมากมายที่เราไม่รู้ จงระมัดระวังตัวให้ดี พรานสมรับถุงผ้ามาด้วยความเคารพเขารับรู้ถึงพลังบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในนั้น หลังจากนั้นทั้งสามคนก็กลับไปเตรียมตัวที่บ้านของตนเองพวกเขาจัดเตรียมปืนและข้าวของที่จำเป็นสำหรับการเดินทางหลายวัน ชาวบ้านคนอื่นๆก็ช่วยกันเตรียมเกวียนสามเล่มและวัวที่แข็งแรงที่สุดเพื่อใช้ในการลากเกวียน บรรยากาศในหมู่บ้านในคืนนั้นเต็มไปด้วยความเงียบงันและความกังวล ทุกคนรู้ดีว่าการเดินทางครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ก็เป็นหนทางเดียวที่จะช่วยให้หมู่บ้านภูผาอยู่รอดไปได้ เมื่อความมืดมิดเข้าปกคลุมหมู่บ้าน ชายฉกรรจ์ทั้งสามคนก็เฝ้ารอคอยให้รุ่งสางมาถึง เพื่อออกเดินทางสู่ป่าลึกที่เต็มไปด้วยอันตรายและปริศนา ในความมืดที่ยังคงปกคลุมหมู่บ้าน เสียงไก่ขันก็ดังขึ้นเป็นสัญญาณของการเริ่มต้นวันใหม่ พรานสมยังคงนั่งอยู่ที่ใต้ถุนบ้านข้างกองไฟที่มอดลงจนเหลือเพียงถ่านแดงๆ เขาใช้เวลาในยามเช้าที่เงียบสงบนี้อยู่กับความคิดของตัวเอง บุหรี่ที่เขาจุดขึ้นมาค่อยๆมอดไปพร้อมกับความกังวลที่อยู่ในใจ มืออีกข้างหนึ่งของเขากุมปืนคู่ใจไว้แน่น ราวกับเป็นส่วนหนึ่งของร่างกาย ในขณะเดียวกันนั้นเอง ภรรยาของเขาก็ก้มหน้าก้มตาหุงข้าวเหนียว เตรียมเสบียงสำหรับการเดินทางที่แสนยาวไกลให้สามี เมื่อทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย พรานสมก็เดินไปหาภรรยาเพื่อร่างลา ทั้งสองไม่ได้พูดอะไรกันมากนัก มีเพียงสายตาที่เต็มไปด้วยความรักและความห่วงใยที่สื่อถึงกัน ภรรยาของเขามองตามหลังสามีที่เดินจากไปอย่างอาลัย ก่อนที่จะหายลับตาไปในความมืดสลัว พรานสมเดินมาถึงลานกลางหมู่บ้าน ซึ่งเป็นจุดนัดพบสำหรับเริ่มต้นการเดินทาง เขาสังเกตเห็นไอ้เขียวและไอ้บุญที่นั่งรออยู่ก่อนแล้ว ชายหนุ่มทั้งสองดูตื่นเต้นและกระตือรือร้นอย่างเห็นได้ชัด เพราะนี่คือการเดินทางครั้งแรกในชีวิตของพวกเขา ตาขอยผู้ใหญ่บ้านมายืนส่งพวกเขา พวกเอ็งคือความหวังของหมู่บ้าน จงเดินทางโดยปลอดภัยนะ ตาขอยพูดด้วยน้ำเสียงที่จริงจังและให้กำลังใจ เมื่อได้รับพรจากผู้ใหญ่บ้านแล้ว พรานสมก็ขึ้นไปบังคับเกวียนเล่มแรกที่ใช้บรรทุกสัมภาระ เขาเป็นผู้นำขบวน โดยมีไอ้เขียวนั่งเกวียนเล่มที่สอง และไอ้บุญนั่งเกวียนเล่มสุดท้าย พวกเขาไม่ได้พูดอะไรกันมากนัก มีเพียงสายตาที่คอยเหลือบมองกันอยู่เป็นครั้งคราว บรรยากาศรอบๆเริ่มเปลี่ยนไปเมื่อแสงอาทิตย์เริ่มทอประกาย เสียงนกร้องสลับกับเสียงวัวที่ร้องอยู่เป็นพักๆ สร้างความรู้สึกที่น่าพิศวงให้กับการเดินทาง ป่าในเขตใกล้หมู่บ้านยังไม่น่ากลัวเท่าไหร่ ต้นไม้ไม่ได้ขึ้นหนาทึบจนมองไม่เห็นทางเดิน พวกเขาเดินทางกันมาหลายชั่วโมงโดยไม่มีการหยุดพัก จนในที่สุดก็ออกจากเขตป่าใกล้หมู่บ้าน และมาถึงบริเวณที่เป็นหุบเขาเบื้องหน้า ซึ่งมีร่องรอยล้อเกวียนเก่าๆที่แคบและดูอันตราย พรานสมสั่งให้ทุกคนหยุด เราพักกันก่อนเถอะ เขากล่าว ถ้าเราเดินทางต่อในทางแคบนี้ตอนกลางคืน อาจเกิดอันตรายได้ เมื่อตกลงกันได้แล้ว ทั้งสามคนก็แยกย้ายกันไปทำหน้าที่ของตัวเอง พรานสมบอกให้ไอ้เขียวไปหากิ่งไม้มาทำฟืนให้ได้มากๆ ส่วนไอ้บุญต้องไปหาหญ้าและน้ำให้วัวที่ลากเกวียนมาทั้งวัน ส่วนพรานสมก็ใช้ประสบการณ์ที่สั่งสมมานาน เขาหยิบมีดคู่ใจออกมาเฉือนกระบอกไม้ไผ่ที่ใช้ในการหุงข้าวได้อย่างชำนาญ ก่อนที่จะนำไปวางบนกองไฟที่เริ่มลุกโชน กลิ่นหอมของข้าวที่กำลังสุกในกระบอกไม้ไผ่ลอยมาตามลม สร้างความรู้สึกอิ่มท้องตั้งแต่ยังไม่ได้รับประทาน เมื่อทำทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย ทั้งสามคนก็มานั่งล้อมวงกันที่กองไฟเพื่อรับประทานอาหารเย็น ขณะที่พวกเขานั่งคุยกันเรื่องประสบการณ์ของแต่ละคน ฟ้าก็เริ่มมืดลงเรื่อยๆ ความมืดที่น่าเกรงขามของป่าลึก เริ่มเข้าปกคลุมบริเวณนั้น และบรรยากาศก็ยิ่งเงียบสงัดขึ้นเรื่อยๆ จนเหลือแค่เสียงของแมลงและสัตว์กลางคืนที่ร้องระงม พรานสมเริ่มรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ เขาเงียบไปและมองไปรอบๆในความมืดมิด ขณะที่ทั้งสามคนกำลังนั่งล้อมวงกินอาหารเย็น พรานสมก็หยุดชะงักไปทันที แววตาของเขาจับจ้องไปที่ความมืดที่ปกคลุมอยู่เบื้องหน้าอย่างเงียบงัน ไอ้เขียวที่สังเกตเห็นความผิดปกติจึงถามขึ้นด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความสงสัย มีอะไรหรือครับพราน ข้าได้ยินเสียงเหมือนมีสัตว์อะไรบางอย่างกำลังเดินมาทางเรา ไอ้บุญที่ยังไม่คุ้นชินกับการอยู่ในป่าก็หัวเราะขึ้น โอ้โห พรานหูดีจริงๆ เขาพูดอย่างชื่นชม ถ้าพวกเราอยากเก่งเหมือนพรานต้องทำยังไงบ้างครับ ข้าก็ไม่ได้เก่งอะไรหรอก พรานสมพูดด้วยน้ำเสียงที่นอบน้อม แต่แฝงไปด้วยความจริงจัง เวลาอยู่ป่า สิ่งที่สำคัญที่สุดคือสติและสัมผัสรอบตัว เพราะบางทีเราอาจคิดว่าเราเห็นทุกอย่างแล้ว แต่ที่จริงแล้วยังมีอีกหลายสิ่งที่เราไม่รู้และกำลังจ้องมองเราอยู่จากความมืดมิด เมื่อได้ยินดังนั้น ทั้งสองหนุ่มก็เริ่มตั้งสติและใช้ความระมัดระวังมากขึ้น แต่ในคืนนั้นก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นมากนัก มีเพียงเสียงฝีเท้าของสัตว์ที่ดังไปมาอยู่เป็นระยะระยะเท่านั้น พวกเขาผลัดกันเฝ้ายามจนถึงเช้า และเมื่อฟ้าสว่าง ทั้งสามคนก็รีบแยกย้ายกันไปทำภารกิจส่วนตัว แล้วออกเดินทางต่อ หลังจากที่พูดคุยกันเมื่อคืนก่อนทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งสามคนสนิทกันมากขึ้น ไอ้เขียวจึงเอ่ยปากถามพรานสมว่า พรานครับ อีกนานไหมครับ ถึงที่หมาย พรานสมหันไปยิ้มให้เล็กน้อย ถ้าเราเดินได้เร็วกว่านี้ก็คงใช้เวลาอีกแค่สองวัน เมื่อเดินทางลึกเข้าไปในป่า บรรยากาศรอบตัวก็ยิ่งน่ากลัวมากขึ้นเรื่อยๆ ต้นไม้สูงใหญ่ที่ขึ้นเรียงกันเป็นแนวยาว บดบังแสงอาทิตย์ จนแทบไม่เหลือแสงส่องลงมาถึงพื้นดิน อากาศเริ่มหนาวเย็นและชื้นมากขึ้น เสียงนกร้องที่เคยได้ยินในตอนเช้าก็เงียบหายไป เหลือแต่เสียงของใบไม้ที่ไหวตามแรงลม เป็นจังหวะที่ฟังดูวังเวงและน่าขนลุก จนกระทั่งยามเย็นมาถึง ทั้งสามคนก็หยุดพักเพื่อหาที่พักสำหรับคืนที่สอง แต่บรรยากาศที่นี่ดูน่ากลัวกว่าคืนก่อนๆ พรานสมมองไปรอบๆ ก่อนที่จะสั่งด้วยน้ำเสียงที่เด็ดขาด ไอ้เขียว ไอ้บุญ คืนนี้พวกเราต้องหาฟืนให้ได้มากๆนะ เมื่อได้ยินคำสั่งนั้น ทั้งสองหนุ่มก็รู้ได้ทันทีว่าคืนนี้จะต้องมีบางสิ่งเกิดขึ้นอย่างแน่นอน พวกเขาเรียบทำตามคำสั่งของพรานสมอย่างไม่รอช้า และเมื่อทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย ทั้งสามคนก็นั่งลงข้างกองไฟเพื่อรับประทานอาหารเย็นและพูดคุยกันอีกครั้ง ความเงียบสีหน้าขนลุกกลับมาอีกครั้ง เมื่อดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปอย่างสิ้นเชิง ความมืดเข้าปกคลุมอย่างรวดเร็ว และเสียงของสัตว์กลางคืนก็เริ่มดังขึ้นพร้อมกับเสียงร้องโหยหวนที่ดังมาจากส่วนลึกของป่า
พรานสมยังคงนั่งนิ่ง ดวงตาของเขากวาดมองไปรอบๆบริเวณกองไฟอย่างระแวดระวัง ในขณะที่ไอ้เขียวและไอ้บุญรู้สึกถึงลางสังหรณ์ที่ไม่ดีที่เริ่มก่อตัวขึ้นในใจ และทันใดนั้นเอง ดวงตาของสัตว์ร้ายก็ปรากฏขึ้นจากความมืดเป็นคู่ๆ สะท้อนแสงจากกองไฟวับวับไปทั่วบริเวณ เหมือนกับมันกำลังล้อมพวกเขาอยู่ และมันก็ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ
แสงจากกองไฟที่ลุกโชนกระทบเข้ากับเงาของร่างหนึ่งที่เคลื่อนไหวอยู่ในความมืด มันมีรูปร่างคล้ายลิงขนาดมหึมา แต่ใบหน้ากลับคล้ายมนุษย์จนน่าสยดสยอง ดวงตาสีแดงฉานของมันจ้องมาที่ทั้งสามคนด้วยความอาฆาต ก่อนที่มันจะหายลับไปในเงามืดอย่างรวดเร็วราวกับไม่ได้มีตัวตน พรานสมก้มลงสั่งลูกทีมด้วยน้ำเสียงจริงจัง คืนนี้ระวังตัวให้ดีมันอาจจะมาดูลาดเลาก่อนก็เป็นได้ จนกระทั่งถึงกลางดึก บรรยากาศในป่าก็เงียบสงัดลงอย่างน่าหายใจ ไอ้เขียวที่เฝ้ายามรู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่าง จึงรีบปลุกพานสมกับไอ้บุญขึ้นอย่างเร่งรีบ ทันใดนั้นเองก็มีเสียงร้องโหยหวนอันแสนโศกเศร้าดังขึ้นก้องป่า ไอ้บุญถึงกับตกใจจนตัวสั่น และพูดเสียงสั่นว่า นั่นมันตัวอะไรน่ะสิ่งที่พวกเขาเห็นอยู่เบื้องหน้าทำให้ขนหัวลุกชัน ร่างคล้ายลิงขนาดใหญ่ที่พวกเขาเห็นตอนแรก กลับเริ่มส่งเสียงร้องและกระโดดไปตามกิ่งไม้หลายสิบตัว พรานสมหน้าถอดสีและอุทานออกมา ชิบหายแล้ว นี่มันผีโป่งนี่ว่า อะไรนะพาน ผีโป่ง ไอ้เขียวถามด้วยความตกใจและไม่เข้าใจ ผีพวกนี้มันชอบความสงบ ปกติมันไม่แสดงตัวออกมาแบบนี้สงสัยว่าพวกเราจะทำอะไรให้พวกมันไม่พอใจแน่ๆ ว่าแต่ไอ้บุญ ตอนเรานั่งเกวียนมาตอนกลางวัน เสียงปืนของเองใช่ไหม ใช่ ใช่ครับ ไอ้บุญตอบเสียงสั่น เองยิงอะไร ยิง ยิงลิงครับ ไอ้บุญตอบด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว ผลานสมได้ยินก็อุทานออกมาทันที ชิบหายแล้ว แต่ผมยิงมันไม่โดนนะครับ ผมยิงแค่ไล่มันไปเฉยๆไอ้บุญรีบแก้ตัว ไม่ว่ายังไงก็ตาม เราต้องผ่านคืนนี้ไปให้ได้ก่อน พรานสมพูดด้วยน้ำเสียงที่เด็ดขาด พวกผีโป่งเริ่มกระโดดลงมาใกล้ทีละตัว ทั้งสามคนจึงยิงปืนเพื่อสกัดพวกมันไว้ พรานสมสั่งว่า ยิงแค่ยามจำเป็นเท่านั้น แต่พวกผีโป่งไม่สนใจคนอื่นเลย มันมุ่งตรงไปที่ไอ้บุญเพียงคนเดียวเท่านั้น เสียงปืนดังลั่นป่าไอ้บุญยิงสกัดพวกมันอย่างไม่ยั้งจนพลาดท่าโดนผีโป่งตัวหนึ่งจับขาแล้วลากไปในความมืด เขาตะโกนร้องด้วยความหวาดกลัวสุดขีด
พรานสมจึงรีบนำลูกปืนอาคมของตาคอยออกมายิงใส่พวกมันทันที เสียงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดดังลั่นไปทั่วผืนป่าราวกับมีใครโดนของร้อนลวก และเหมือนความโชคดีจะเข้าข้างพวกเขา เสียงไก่ป่าก็เริ่มร้องขัน ผีโป่งพวกนั้นเห็นท่าไม่ดีจึงค่อยๆถอยหนีและหายลับไปในความมืดในที่สุด ทั้งสามคนล้มตัวลงด้วยความเหนื่อยอ่อนและหมดแรง จนกระทั่งรุ่งเช้าแสงแดดเริ่มส่องลงในป่า พรานสมมองไอ้บุญด้วยความโกรธที่ไม่ได้โกรธ และพูดขึ้นว่า ถ้าเราไม่โดนอะไรไปมากกว่านี้ ข้าจะเอาตัวเองไปฝากกับผู้ใหญ่คอยแน่ ไอ้เขียวที่ได้ยินก็ได้แต่มองหน้ากันกับไอ้บุญด้วยความรู้สึกผิดและกลัว ในเช้าวันใหม่ หลังจากผ่านพ้นค่ำคืนที่น่าสะพรึงกลัว ทั้งสามคนรีบจัดการอาหารเช้าและให้น้ำแก่วัวทันที แม้ร่างกายจะอ่อนล้าจากความเหน็ดเหนื่อยและความหวาดกลัว แต่พวกเขาก็ออกเดินทางแต่เช้าตรู่ด้วยความมุ่งมั่นที่จะไปถึงจุดหมายโดยเร็วที่สุด การเดินทางในช่วงกลางวันเป็นไปอย่างเงียบสงบ ไม่มีเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้นอีก มีเพียงเสียงล้อเกวียนที่บดไปบนพื้นดิน และเสียงของป่าที่ดังเป็นจังหวะ แต่ความเงียบสงบนั้นกลับทำให้พวกเขารู้สึกไม่ไว้วางใจ พวกเขาสลับกันมองไปรอบๆตัวด้วยความระแวดระวังอยู่ตลอดเวลา จนกระทั่งยามเย็นมาถึง เมื่อดวงอาทิตย์เริ่มจะลับขอบฟ้า พวกเขาก็ได้ยินเสียงผู้คนและเห็นแสงไฟที่กำลังเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ ผู้คนต่างยิ้มออกมาด้วยความโล่งอก ในที่สุดพวกเขาก็เดินทางมาถึงหมู่บ้านฟ้าใส ก่อนที่ความมืดจะเข้ามาปกคลุม ชาวบ้านที่เห็นพวกเขาเดินทางมาถึง ก็รีบเข้ามาต้อนรับด้วยรอยยิ้มและให้ความช่วยเหลือเป็นอย่างดี พวกเขานำทางขบวนเกวียนไปยังลานกลางหมู่บ้าน ซึ่งเป็นสถานที่สำหรับค้าขายและแลกเปลี่ยนสิ่งของ พ่อค้าและชาวบ้านจากหมู่บ้านฟ้าใส ก็เข้ามาสอบถามว่าพวกเขาต้องการแลกเปลี่ยนอะไรบ้าง พรานสมจึงนำเนื้อสัตว์แห้งและสมุนไพรที่เตรียมมาแลกเปลี่ยนกับข้าวสาร และเสื้อผ้าที่จำเป็นจนหมด ในคืนนั้น ทั้งสามคนพักค้างคืนที่ลานหมู่บ้านฟ้าใส พวกเขาได้รับประทานอาหารอย่างเต็มที่และพักผ่อนอย่างเต็มตาเป็นครั้งแรก หลังจากเดินทางมาหลายวัน ความเหนื่อยล้าที่สะสมมาทั้งหมด ดูเหมือนจะหายไปจนหมดสิ้น เหลือไว้เพียงความสุขและความโล่งอกที่สามารถทำภารกิจสำเร็จลุล่วงไปได้ในที่สุด ขณะที่ไอ้เขียวและไอ้บุญนอนหลับอย่างสบายใจ พรานสมยังคงนั่งอยู่ข้างกองไฟ เขามองไปยังท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาว และหวนคิดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในค่ำคืนที่ผ่านมา เขามั่นใจว่าการเดินทางกลับจะไม่ง่ายอย่างที่คิด แต่เขาก็ไม่ได้กังวลแต่อย่างใด เพราะเขารู้ว่าเขาจะต้องทำทุกวิถีทางเพื่อพาข้าวสารกลับไปถึงหมู่บ้านภูผาให้ได้
เมื่ออรุณเบิกฟ้า ทั้งสามคนก็ตื่นขึ้นมาด้วยความสดชื่นจากการพักผ่อนอย่างเต็มที่
เกวียนทั้งสามเล่มถูกบรรจุจนเกือบเต็มไปด้วยข้าวสารและสิ่งของจำเป็นอื่นๆ พวกเขาให้อาหารและน้ำแก่วัวที่แข็งแรง จากนั้นก็รีบเดินทางกลับทันที การเดินทางในช่วงกลางวันเป็นไปอย่างราบรื่น พวกเขาเดินทางมาหลายชั่วโมงโดยไม่หยุดพัก จนกระทั่งในที่สุด ก็มาถึงสถานที่ที่พวกเขาเคยเผชิญหน้ากับผีโป่งเมื่อคืนก่อน พรานสมสังเกตเห็นกอไผ่ขนาดใหญ่ ที่มีหนามแหลมคม ปกคลุมอยู่หนาทึบ แต่ก็มีช่องว่างเล็กๆ พอให้คนลอดเข้าไปได้ ข้างในกอไผ่เป็นพื้นที่โล่งกว้างที่สามารถใช้เป็นที่พักได้ ไอ้เขียว ไอ้บุญ พรานสมสั่งด้วยน้ำเสียงที่เด็ดขาด หาฟืนมาเยอะๆ ก่อกองไฟไว้ใกล้ๆกอไผ่ และมัดวัวไว้ตรงช่องว่างที่เราเข้าไปได้ ทั้งสองคนรีบทำตามคำสั่งทันที เมื่อทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ทั้งสามคนก็มุดเข้าไปหลบในกอไผ่ที่เต็มไปด้วยหนาม และรับประทานอาหารเย็นในนั้น ความมืดเริ่มเข้าปกคลุมป่าอีกครั้ง เสียงเย็นเยียบที่น่าขนลุกกลับมาพร้อมกับเสียงร้องโหยหวนของผีโป่ง พรานสมสั่งอย่างหนักแน่น คืนนี้ยิงเฉพาะเมื่อจำเป็นเท่านั้น และยิงเพื่อป้องกันวัวอย่างเดียว ไม่นานนัก ผีโป่งนับสิบตัวก็เริ่มปรากฏกายและเข้ามาใกล้พวกเขา แต่เป็นไปตามแผนการที่พรานสมวางไว้ พวกมันไม่สามารถเข้ามาถึงพวกเขาได้ เนื่องจากถูกกอไผ่ที่เต็มไปด้วยหนามแหลมขวางทางเอาไว้ พวกผีโป่งทำได้เพียงแค่ส่งเสียงร้องคำรามด้วยความโกรธเกรี้ยว เสียงวัวที่ตื่นกลัวร้องลั่นป่าทำให้พวกมันพุ่งเป้าไปที่วัวแทน เมื่อเห็นว่าผีโป่งเข้าใกล้วัว ทั้งสามคนก็ระดมยิงเพื่อสกัดพวกมันไว้ การต่อสู้ดำเนินไปอย่างดุเดือดอยู่พักใหญ่ แต่ในที่สุด เมื่อพวกผีโป่งไม่สามารถทำอะไรพวกเขาได้ มันก็เริ่มถอยห่างออกไปอย่างช้าๆ แล้วหายลับไปในความมืดในที่สุด คืนนั้น พวกเขาปลอดภัยจากผีโป่งอย่างหวุดหวิด พรานสมมองไปยังผืนป่าด้วยความรู้สึกโล่งใจ และรอคอยให้รุ่งสางมาถึง เพื่อที่จะได้ออกเดินทางกลับสู่หมู่บ้านภูผาที่พวกเขารอคอย แสงสว่างยามเช้าสาดส่องลงมาในป่าทำให้ความมืดมิดและอันตรายของค่ำคืนที่ผ่านมามาลายหายไปในที่สุด ทั้งสามคนรีบมุดออกจากกอไผ่ที่เต็มไปด้วยหนาม และสิ่งแรกที่พวกเขาทำคือการสำรวจดูวัว โชคดีที่วัวทั้งสองไม่เป็นอะไรเลย มีเพียงอาการตื่นกลัวเล็กน้อยเท่านั้น เมื่อทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว พวกเขาก็รีบเดินทางต่อทันที การเดินทางกลับเป็นไปอย่างรวดเร็วกว่าขามามากนัก อาจเป็นเพราะพวกเขาคุ้นชินกับเส้นทาง และมีกำลังใจมากขึ้นแล้ว พวกเขาผ่านหุบเขาเล็กๆ ตามร่องรอยล้อเกวียนนั้นมาได้อย่างปลอดภัย พรานสมหันไปหาไอ้บุญและพูดขึ้นว่า ไอ้บุญ เอ็งต้องพูดขอขมาเจ้าป่าหน่อยนะ ไอ้บุญพยักหน้าและทำตามคำสั่งของพรานสม เขาได้กล่าวขอขมาและขอบคุณเจ้าป่าที่ช่วยให้พวกเขารอดพ้นจากอันตราย จากนั้นทั้งสามคนก็มุ่งหน้าเข้าสู่ป่าในเขตใกล้หมู่บ้านอย่างรวดเร็ว เมื่อท้องฟ้าเริ่มมืด พวกเขาได้ยินเสียงผู้คน และเห็นแสงไฟที่กำลังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ พวกเขามองหน้ากันและยิ้มอย่างมีความสุข ในที่สุดก็เดินทางมาถึงหมู่บ้านภูผาแล้ว ชาวบ้านที่เห็นพวกเขาก็รีบวิ่งเข้ามาต้อนรับด้วยความดีใจและโล่งอก พวกเขาช่วยกันขนข้าวสารและสิ่งของต่างๆลงจากเกวียนอย่างรวดเร็ว เมื่อทุกอย่างถูกนำเข้าไปในยุ้งฉางแล้ว ชาวบ้านทุกคนก็ล้อมวงเข้ามาสอบถามเรื่องราวการเดินทางของพวกเขาอย่างกระตือรือร้น พรานสม ไอ้เขียว และไอ้บุญ จึงผลัดกันเล่าเรื่องราวการผจญภัยในป่าที่เต็มไปด้วยอันตรายให้ทุกคนฟัง ตั้งแต่การเผชิญหน้ากับผีโป่ง จนถึงการใช้ไหวพริบเอาชีวิตรอดจากพวกมัน เมื่อเรื่องราวทั้งหมดจบลง ทุกคนต่างมองหน้ากันด้วยความรู้สึกตื้นตันใจ และความชื่นชมในความกล้าหาญของชายทั้งสามคน ผู้ใหญ่บ้านตาคอยเดินเข้ามาตบบ่าพรานสมด้วยความภาคภูมิใจ และกล่าวว่า เจ้าบอกแล้วว่าเจ้าคือความหวังของหมู่บ้าน ในที่สุด หมู่บ้านภูผาก็รอดพ้นจากวิกฤตความแห้งแล้งในครั้งนี้ พวกเขาได้รับบทเรียนอันมีค่าจากธรรมชาติ และความสามัคคีของคนในหมู่บ้าน ได้ทำให้พวกเขารอดพ้นจากความยากลำบากไปได้ในที่สุด